ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วกับ Skibidi Toilet ตอนที่ 67 part 1 นะครับ ก็หลังจากที่เราไม่ได้พบกันมาเป็นเวลานานนะครับ พอดีไม่มีเวลานั่นเอง ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาภายในคลิปนะครับ อยากให้พี่ๆน้องๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม จะกดอะไรก็ช่าง ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ด่าหรือคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ตัดกลับมาที่ฉากแรกนะครับ ก็จะเห็นว่าเจ้ารัฐคาเมล่าแมนเนี่ยกำลังนั่งรถหุ้มเกราะนะครับ เข้ามาในสนามรบนะครับ โดยที่มีคุณดาฟักโบนะครับกำลังจ้องมองอยู่ไกลๆนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขามองอะไร แล้วเจ้ารัฐคาเมล่าแมนก็เห็นคาเมล่าแมนวิ่งหนีอะไรอย่างหน้าตาตื่นก็มีเจ้าสกีบิดี้2ตัวนะครับติดปืนกลและดักยิงอยู่นะก็เลยโดนพี่รัฐคาเมล่าแมนที่ถือกล้องนะครับยิงสวนเข้าไปนะครับผมและดูเหมือนว่าตลอดสองข้างทางนะครับจะมีร่องรอยการต่อสู้นะครับร่องรอยของอาวุธนั้นเป็นเหล็กแหลมนะครับผมทำให้เรารู้ได้เลยนะครับว่าเป็นร่องรอยของเจ้า
ทันใดนั้นเนี่ยมานะครับ
Skibidi Toilet Police นั่นเองนะครับพูดปุ๊บมันก็ยิงเหล็กแหลมเข้าใส่พลขับทำให้รถเกิดเสียหลักทำให้พี่รัฐคาเมล่าแมนของเราเนี่ยโดนยิงเข้าไปด้วยแต่พอยิงสวนกลับเนี่ยเจ้า Skibidi Police อับหลบได้ทำให้พี่รัฐคาเมล่าแมนตากล้องของเราเนี่ยต้องหยิบปืนคู่มายิงก็ยังทำให้เจ้า Skibidi Police หนีไปได้หลังจากที่คิดว่าสถานการณ์เงียบสงบแล้วทุกคนได้ลงจากรถหุ้มเกราะทำให้เจ้า Skibidi Police เนี่ยอ้อมไปจากด้านหลังนะครับแต่โดนยิงสวนกลับไปพร้อมกับมายกนิ้วกดไลค์ให้กับตากล้องของเรานะครับทันใดนั้นเองเหมือนมีอาวุธอะไรบางอย่างโผล่มาจากคามุยครับผมจากนั้นเหมือนมีการยิงสารพิษอะไรออกมานะครับทำให้พี่รัฐคาเมล่าแมนของเราเนี่ยถึงกับละลายไปเลย
แล้วพี่ตากล้องของเราเนี่ยก็ได้หยิบปืนคู่ออกมายิงนะครับแต่ไม่สามารถทำอะไรมันได้ แล้วเพื่อนๆเห็นเจ้า Skibidi ตัวนี้เพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างนะครับถูกต้องครับเพื่อนๆเจ้า Skibidi ผิวสีตัวนี้นะครับเคยออกมาตอนประมาณ 20 กว่าๆนะครับผมเหมือนว่าร่างนี้จะเป็นร่างที่อัปเกรดแล้วนะครับผมต่อมาครับก็เป็นฉากเปิดตัวของพี่ไททันคาเมล่าแมนนะครับที่ปาชักโครกออกมาใส่นะครับเปิดตัวออกมาได้ไม่นานครับก็มีเจ้า
แต่ดู
Skibidi มือเลื่อยนะครับโผล่เข้ามาทำร้ายนะครับผมพี่ไททันคาเมล่าแมนเนี่ยบอกมาได้จังหวะเลยฉันขอแขนแกหน่อยแล้วกันนั้นนะครับเอาแขนเลื่อยที่ได้มากระซวกเข้าใส่หน้าอย่างเต็มแรงเจ้า
หลังจากนั้นก็มี
Skibidi ผิวสีนะครับโผล่มาด้านหลังหวังมาทำร้ายนะครับมาอย่างนี้ก็โดนตบสิน้อง
อ้าว
ทำให้เห็นถึงความต่างชั้นเนี่ยครับตบทีเดียวปลิวไปเลยนะจากนั้นเนี่ยก็มีกระสุนปริศนาลอยเข้ามานะครับคาดว่าน่าจะมาจากไททันสปิเกอร์แมนนะครับผมยิงแม่นซะเหลือเกินนะครับยิงโดนถังสารเคมีทำให้เจ้า
นี่แก ทำ
Skibidi ผิวสีนะครับถึงกับโมโหนะครับโอ้โหปรี่เข้าไปใส่เลยซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเข้าไปทำร้ายหรือไปให้เขาตบถือว่าเป็นการโดนตบในรอบที่ 3 ของ EP นี้เลยนะครับเนี่ยทำให้เจ้า Skibidi ผิวสีเนี่ยลงไปตุยเย่นอนกองคุยกับรากมะม่วงไปเลยนะครับผมฉากต่อมานะครับเหมือนมีอะไรบางอย่างนะครับกำลังคามุยมานะผมกล้องของเราเห็นท่าไม่ดีนะครับกระโดดขึ้นที่สูงก่อนเลยแล้วปรากฏว่าตัวที่ออกมานะครับเป็นด็อกเตอร์
และในฉาก ที่ตากล้อง
Skibidi Toilet นะครับออกมาพร้อมกับรอยยิ้มที่น่าชวนหัวลุกมากเลยครับผมประมาณว่าแกเสร็จฉันแน่พอพี่ไททันคาเมล่าแมนของเราเห็นเนี่ยบอกว่าแกนั่นแหละที่ต้องตาย แล้วก็เหมือนเดิมครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe หรือจะมาคอมเมนต์เพื่อให้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับผม